รักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมาเมื่อไร
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
มันตามลูกน้องกลับไปทำงาน
ไหนคุณบอกว่าคุณเซ็นใบลาออกให้ฉันแล้วไง
ผมบอกว่ายังไม่เซ็น จดหมายลาออกก็ยังไม่มีผล
ไม่เป็นไร ฉันอยู่ในช่วงทดลองงานลาออกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ายังไม่ผ่านโปร
ใช่ ตามกฎหมายคุณลาออกได้ แต่มาลาออกกระทันหันแบบเนี้ย ไม่คิดบ้างเหรอว่ามันกระทบกับงาน ทำคนอื่นเดือดร้อน เพิ่งรู้นะ ว่าเป็นคนเอาแต่ใจ หรือเป็นคนช่วยบริษัทเสียหายยังไงก็ได้ใช่ปะ
นี่
ทำไม หรือว่ามันไม่จริง คุณเริ่มทำอะไรไปแล้วต้องเยอะแยะ อยู่จะมาทิ้งงานกลางคัน คิดจะออกก็ออก ไม่ professional ไร้ความรับผิดชอบ
โอ๊ย เดี๋ยวฉันจะกลับไปทำต่อให้มันจบให้มันเสร็จพอใจหรือยังฮะ
แน่ใจนะ
เออ
พูดแล้วนะ
เออ
ไม่มีกลับไปกลับมานะ
โอ๊ย
โอเค เอาเป็นว่า สัญญาว่าจะทำงานนี้ให้เสร็จ
ฉันสัญญาว่าจะทำงานนี้ให้เสร็จค่ะ
คราวนี้ถ้าผิดคำพูดอะ เสียหมาเลยนะ ก็ยังดีที่มีความรับผิดชอบอยู่บ้าง
เมื่อกี้ลินรับปากเขาว่าจะทำงานอยู่จนเสร็จ
ค่ะก็ไม่กี่เดือนหรอกให้มันจบๆไป
แต่โปรเจกต์หนึ่งกว่าจะจบอ่ะมันหลายปีนะลิน
แต่ลินไม่ได้บอกว่าจะอยู่เป็นปีนะ
ก็ใช่แต่ลินบอกเขาว่าจะทำงานอยู่จนเสร็จไง พี่ว่าลินอ่ะเสียรู้อัคนีแล้วล่ะ
ว่าไงดนัย จัดการตามนั้นได้เลยนะดนัย ใช่ใช่ นะ ดูแลเรื่องนั้นให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน จัดการตามนั้นได้เลยทนาย นะ คุณเห็นผมไหม นี่มันนานมากเลยนะณดา ผมคิดว่าผมจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว ทำไมคุณไม่พยายามติดต่อผมเลย ผมก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคุณตายไปแล้ว ผมคิดถึงคุณมากเหลือเกินนะณดา
เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอ ไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าข้างในดวงตาสองนั้น ฉันได้
ครับพ่อ พ่อเพิ่งโทรมาบอกว่า แม่คุณฟื้นแล้ว
แม่ฟื้นแล้วจริงเหรอคะ เราเป็นไงบ้างอะ เขายังจำทุกอย่างได้เหมือนเดิมใช่ไหมอะ
พ่อไม่ได้บอกอ่ะ คงจะดีใจอยู่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอลางานครึ่งวันไปหาแม่ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันมานะ
เดี๋ยวคุณ ให้ผู้ใหญ่เขาคุยกันก่อนไหม พ่อ เขาคงจะมีเรื่องคุยกับคุณแม่คุณเยอะ
ก็จริง
ตอนแรกนึกว่าจะมาจากคนแก่ ที่แท้คุณก็เป็นลูกของพ่อ
ฉันทำให้คุณไม่พอใจป่ะคะ
ไม่เลย ผมดีใจ ที่คุณทำให้คุณพ่อมีความสุข
ถึงเราจะเป็นลูกพ่อเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วกันนะ
ผมเป็นเจ้านายคุณ ไม่ใช่เพื่อนเล่น
ปอมเยอะ ไอ้ บ้าเอ้ย
ระดา
เกิดอะไรขึ้น ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
คุณถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน แต่คุณก็ต้องผ่าตัดสมอง คุณนอนไม่ได้สติมาตั้งเกือบ3 เดือนเลยนะ
3 เดือน แล้ว คุณมาได้ยังไง
ลูกมาหาผม ผมจะได้รู้ว่าคุณยังไม่ตาย แล้ว20 กว่าปีที่ผ่านมา คุณไปอยู่ที่สระบุรีได้ยังไงฮะระดา แล้วคุณไม่พยายามติดต่อผมเลย ทำไมคุณถึงทิ้งผมไปล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ระดา มันต้องเกิดอะไรขึ้นสักอย่างใช่ไหม คุณถึงทำแบบนี้
แม่ แม่ แม่
อ๋อ นี่อัคนีลูกชายผมเอง เขาทำงานด้วยกันกับสลิน
แม่เป็นยังไงบ้างยังรู้สึกเจ็บตรงไหนอยู่ไหมอะแม่ปวดหัวไหม
วดา คุณต้องพักผ่อนเยอะๆนะ แล้วผมจะมาเยี่ยมคุณอีก ผมจะไม่ยอมให้คุณทิ้งผมไปไหนอีกแล้ว
รักที่เกิดขึ้นในหัวใจ มันเกิดขึ้นมา